อดีตมักปกปิดและซ่อนเร้นความจริง ปัจจุบันเราจึงต้องค้นหาความจริงจากอดีต เพื่อส่งต่อความจริงเหล่านั้นไปยังคนรุ่นต่อไปในอนาคต แต่ความจริงจากอดีต อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคำอธิบาย อาจจะไม่มีสีดำสีขาว ไม่มีดีไม่มีชั่ว เรื่องราวเรื่องเล่าของยุคสมัยที่มืดมน ของโลก ของไทย และของนครลำปาง เรื่องราวเหตุการณ์ผู้คนสถานที่ในช่วงเวลาดังกล่าว อาจจะบอกเล่าถึงภาพสะท้อนของเราในยุคสมัยปัจจุบันจากการศึกษาและรวบรวมข้อมูลทางด้านประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่มีผลกระทบต่อจังหวัดลำปางและจังหวัดรอบข้าง ที่ถูกเรียงร้อยกันโดยเส้นทางรถไฟสายเหนือที่นำพาไฟสงครามลุกลามมายังดินแดนในม่านหมอก สร้างความเดือดร้อนลำเค็ญให้กับคนในอดีต และส่งผลกระทบต่อคนปัจจุบันสถานีรถไฟนครลำปางและจังหวัดลำปางในยามนั้นถือว่าเป็นจุดที่ตั้งสำคัญของกองทัพญี่ปุ่น ที่มีความสำคัญทางด้านภูมิศาสตร์ ที่จะเชื่อมโยงเส้นทางต่างๆ ไปยังพม่า ลาว เชียงตุง เข้าไปยังจีนในตอนใต้ และยังเป็นแหล่งรวบรวมทรัพยากรในการส่งกำลังบำรุง ให้กับทหารในแนวหน้า จังหวัดลำปางจึงมีฐานของทหารญี่ปุ่นหลากหลายหน่วย ตั้งอยู่ในจังหวัดลำปาง กระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆ ในเขตตัวเมืองและอำเภอรอบนอก โดยที่มีฐานใหญ่ตั้งอยู่ในสนามโปโลของนครลำปาง ปัจจุบันสถานที่แห่งนั้นไม่หลงเหลือร่องรอยใดที่แสดงให้เห็นว่าเคยเป็นฐานของฐานญี่ปุ่นมาก่อน เพราะปัจจุบันสนามโปโลนครลำปางได้เปลี่ยนรูปเป็นสวนสาธารณะเขลาง ให้คนในพื้นที่ได้ใช้เป็นแหล่งออกกำลังกาย ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงพักผ่อนหย่อนใจจากความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน จากคำบอกเล่าของคนที่มีชีวิตอยู่แถวนั้นในช่วงเวลาสงครามเล่าว่าในสมัยวัยเด็กจะพบเห็นทหารญี่ปุ่นเดินออกจากค่ายกันเป็นกลุ่มๆในช่วงเวลาเย็น ใส่แต่ผ้าเตี่ยวผืนเดียวเดินผ่านวัดเดินผ่านบ้านชาวบ้านเพื่อลงไปอาบน้ำยังท่าน้ำแม่น้ำวัง หญิงชาวบ้านพากันกลด่า ว่า พอบะหน้าด้านผีซึงหมู่นั้นเหรอ เสื้อกับบะใส่ ใส่แต่ผ้าเตี่ยวผืนเดียวเดินขึ้นต้าล่องต้า มันตึงบ่ฮู้จักอาย นั่นเป็นเรื่องเล่าเรื่องเดียวที่ผมได้รับฟังจากปากของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง เพราะข้อมูลนอกเหนือจากนี้จะเป็นการค้นหาจากเอกสารหนังสือและแหล่งข้อมูลต่างๆที่ผมจะมาเล่าสู่ให้กันฟัง ข้อมูลที่ผมได้รับทราบมาใกล้ๆกับค่ายทหารญี่ปุ่นจะมีแหล่งหย่อนอารมณ์ พูดกันภาษาคนปัจจุบัน ก็คือแหล่งให้บริการทางเพศ ที่ทางภาครัฐบาลไทยได้อนุญาตให้มีขึ้นโดยการจัดตั้งของคนในพื้นที่เพื่อให้บริการแก่ทหารญี่ปุ่น การจัดหาหญิงสาวที่จะให้บริการนั้นจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มหญิงที่สถานบริการนั้นจัดหามาเองโดยจัดหามาจาก ผู้ให้บริการในท้องถิ่น กลุ่มที่สองคือกลุ่มหญิงที่ทางกองทัพญี่ปุ่นจัดหามาให้ ส่วนว่าจะจัดหามายังไงผมไม่ขอลงลึกในรายละเอียด แต่ทั้งสองกลุ่มจะต้องผ่านการตรวจโรคทางเพศสัมพันธ์ จากทางแพทย์ ทุกเดือนเพื่อป้องกันโรคติดต่อ ข้อมูลในส่วนนี้ผมอ้างมาจากคุณอนุสรณ์ ติ๊บยานนท์วงเล็บมติชนว่าสถานที่ที่ให้บริการแก่ทหารญี่ปุ่น คือโฮเทลยุงหิน สี่แยกซวงหลี มีคนไทยเชื้อสายจีนเป็นเจ้าของ มีอัตราค่าเข้าใช้บริการเป็นค่าใช้จ่ายดังนี้ พลทหารเสียหนึ่งบาทต่อหนึ่งชั่วโมงนายสิบเสียหนึ่งบาทห้าสิบต่อหนึ่งชั่วโมงนายทหารเสียสองบาทห้าสิบต่อหนึ่งชั่วโมง พิเศษสำหรับนายสิบขึ้นไปสามารถนอนค้างคืนได้ นายสิบ เสียสี่บาทห้าสิบต่อหนึ่งคืนนายทหารเสีย เจ็ดบาทห้าสิบต่อหนึ่งคืน ส่วนพลทหารชั้นผู้น้อยไม่สามารถออกค่ายได้ในเวลากลางคืน เมื่อผมได้รับทราบข้อมูลดังกล่าวผมก็ออกเดินทางไปยังแยกชัวหลีเพื่อตามหาผู้คนที่อาจจะยังพอจดจำเหตุการณ์ในสถานที่ดังกล่าว แต่สิ่งที่ผมพบ กลับไม่หลงเหลือความทรงจำใดๆในยุคนั้นจากคนในพื้นที่ยุคปัจจุบันเลย นี่คงเป็นเพราะเวลา ที่คอยจะลบเลือนบาดแผล ในเรื่องราวอันแสนเศร้าของคนยุคสมัยนั้นเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เดินต่อไปในเส้นทางที่ไม่เจ็บปวด จากแผลในอดีต นอกจากกองกำลังของทหารราบแล้วก็ยังมีกองกำลังทางอากาศของกองทัพญี่ปุ่นที่มีสนามบินลับอยู่ในจังหวัดลำปาง ที่คอยสนับสนุนทางอากาศให้กับการรบในแนวหน้า จากหนังสือยุทธเวหาเหนือน่านฟ้านครลำปางได้มีการบันทึก การยุทธเวหาเหนือน่านฟ้านครลำปางครั้งนั้นว่า เสืออากาศไทย ได้เข้าต่อสู้ทางอากาศกับเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรชนิดแบบหนึ่งต่อห้าด้วยความกล้าหาญ แต่น้ำน้อยก็ย่อมแพ้ไฟ ถึงแม้จะยิงเครื่องบินของศัตรูตกได้แต่ก็แลกมากับความเสียหายของหน่วยบินอย่างหนัก ความรุ่งโรจน์ของกองทัพญี่ปุ่นได้สะดุดลง จากการเพลี่ยงพล้ำในการรบทางทะเล ทำให้ทิศทางของสงครามได้เปลี่ยนไป เมื่อกองกำลังสัมพันธมิตรได้ตีโต้กลับทางอากาศ กองบินสัมพันธมิตร ได้นำเพศภัยจากฟากฟ้า ลงมาสู่นครลำปาง ลูกระเบิดได้ร่วงหล่นจากฟากฟ้าลงมาทำลายทุกสิ่งที่ตั้งอยู่บนเส้นทางรถไฟสายเหนือ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร อาคารสถานีรถไฟ อาคารโกดัง สะพาน ค่ายทหาร หรือแม้แต่บ้านเรือนประชาชน ความเจ็บปวดจากสงครามครั้งนั้นสร้างบาดแผลในหัวใจคนเมืองแพร่เสมอมา มันถูกตอกย้ำซ้ำเติมในหัวใจคนเมืองแพร่ มาอย่างยาวนานจวบจนปัจจุบัน บาดแผลนั้นถูกกรีดซ้ำ ด้วยคมมีด ของการล้อเลียน ด้วยวลีแห่งการล้อเลียนที่เสียบแทงใจคนแพร่มากที่สุด ว่า คนแป้แห่ระเบิด ด้วยวลีแห่งการล้อเลียนนี้ ทำให้ชายคนหนึ่งลูกหลานคนเมืองแพร่ในอำเภอลอง ได้ออกตามหาที่มาของวลีดังกล่าว ว่าต้นกำเนิดรากเหง้าของความเป็นมาเกิดจากอะไร จนได้พบคำตอบแห่งความจริงจากอดีต มาแสดงให้ผู้คนได้ประจักษ์ ว่าคนแพร่ไม่ได้แห่ระเบิด มันเป็นการเก็บกู้ลูกระเบิดที่ถูกถอดชนวนออกแล้วเพื่อความปลอดภัย ก่อนจะนำไปเข้าสู่กระบวนการในการทำลาย แต่ก็มีลูกระเบิดบางลูกที่ช่างชาวบ้านได้นำดินระเบิดออกจากลูกระเบิดจนเหลือแต่เปลือกเหล็ก แล้วนำมาทำเป็นระฆัง ติดห้อยไว้ตามวัดตามวา ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ได้มีโอกาสไปตีระฆังระเบิด ด้วยความเชื่อว่าหากได้ตีระฆังระเบิดสักครั้งหนึ่ง จะกลายเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังราวกับระเบิด หากใครได้ไปเที่ยวเมืองแพร่โดยผ่านเส้นทางสายแพร่ลอง มีร้านกาแฟร้านหนึ่งอยู่ตรงเส้นทางดังกล่าว ใช้ชื่อว่า กาแฟแห่ระเบิด ให้สังเกตง่ายๆมีรูปลูกระเบิดลูกใหญ่อยู่หน้าร้านกาแฟ เหมาะสำหรับผู้หลงใหลในงานศิลปะ และประวัติศาสตร์ เมื่อสายน้ำแห่งสงครามได้เปลี่ยนทิศ จากบทบาทของผู้ลุกราน ก็ต้องถูกบีบ ให้ตั้งรับ กองทัพญี่ปุ่นในพม่าที่อ่อนล้าถูกตีโต้ให้ล่าถอย มาตามเส้นทางสายพม่าขุนยวม ใช้เส้นทางเดียวกันกับที่เจ้าน้อยสุกเกษมพามาเมียมาจากพม่า เมืองท่ามะละแมง การล่าถอยของกองทัพญี่ปุ่น เต็มไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากขาดแคลนอาหาร และเส้นทางทุรกันดาร ประกอบกับต้องหลบภัยทางอากาศที่สัมพันธมิตรของน่านฟ้าอยู่ เส้นทางช่วงนั้นจึงเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความตาย จุดมุ่งหมายของการล่าถอยนั้นก็คืออำเภอขุนยวมในเขตประเทศไทย ดินแดนแห่งมิตรไมตรีของเพื่อนในยามศึก ทหารญี่ปุ่นได้เข้ามายังอำเภอขุนยวมเป็นจำนวนมาก มากเกินกว่าจำนวนค่ายพักจะจัดเตรียมไว้ ทหารจำนวนหนึ่งจึงต้องออกมาอยู่อาศัยร่วมชายคาเดียวกันกับชาวบ้าน จึงเกิดมิตรภาพ ของชาวบ้านและทหารญี่ปุ่น ในช่วงสงคราม ความเมตตาและความเอื้ออาทรที่ชาวบ้านในอำเภอขุนยวมมอบให้แก่กองทหารญี่ปุ่น ที่เหนื่อยล้าและอ่อนแอ ด้วยอาหารและที่พักทำให้เกิดความผูกพัน อันเป็นตำนานไม่ว่าจะเป็นตำนานมิตรภาพและความรักในยามสงคราม เรื่องราวแห่งความรักไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นณที่ไหนเวลาใด มันทำให้หัวใจเรามีความสุข เช่นตำนานรักโมจิอันแสนซาบซึ้งของสาวน้อยแม่ค้ากับแพทย์ทหาร หรือโศกนาฏกรรมแห่งความรักอันแสนเศร้า ในตำนาน จอกสาเกรอผัว ของยายแก้วแห่งขุนยวม ที่เพิ่งจะลาโลกนี้ไปเมื่อปีห้าห้า เรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในยามสงคราม เป็นเสมือนดอกไม้ที่เบ่งบานในเศษซากแห่งความเกลียดชัง เรื่องจริงของความรักในไฟสงคราม เศร้าซึ้งสะเทือนใจยิ่งกว่าวรรณกรรมเรื่องคู่กรรมของโทมยันตรี การศึกษาประวัติศาสตร์เส้นทางรถไฟสายเหนือในช่วงนี้ ทำให้ผมมีมุมมองต่อทหารญี่ปุ่นนั้นเปลี่ยนไป จากเดิมที่มองผ่านมุมมองของกลุ่มคนที่เกลียดชัง กลับมามองผ่านมุมมองของกลุ่มคนที่สนิทสนมและรักใคร่ ต่างคนต่างมุมมอง มองสิ่งเดียวกัน ต่างมุมมองกัน ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกที่ต่างกัน ทุกสิ่งมีสองด้านอยู่เสมอ หากคุณมองผ่านสายตาของคนจีน ผู้ถูกกระทำ ทหารญี่ปุ่นจะเป็นพวกที่โหดร้ายและป่าเถื่อน หากคุณมองผ่านสายตาของคนในขุนยวม ทหารญี่ปุ่นจะกลับกลายเป็นผู้อ่อนน้อมและสุภาพเสมอ โลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นขาวและดำอย่างชัดเจน ขึ้นอยู่ว่าเรามองมันในมุมมองใด หากเราลองถอยออกมาจากความเกลียดชังและความรักใคร่ ยืนมองมันตรงจุดกึ่งกลาง ก็จะเห็นถึงความจริง ในประวัติศาสตร์ว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่ดีงามจนขาวบริสุทธิ์ หรือชั่วร้ายจนดำมืด ทั้งสองอย่างอยู่รวมกันอย่างเป็นธรรมชาติ และนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ หากเราได้มีโอกาสไปเที่ยวขุนยวม อยากให้ลองไปเที่ยวดูพิพิธภัณฑ์สงครามของทหารญี่ปุ่น เพื่อจะได้มองเห็นอีกมุมมองหนึ่งของสงคราม คลิปลำปางในไฟสงคราม ขอจบลงเท่านี้ครับ ไว้สาลาไปก่อนครับผม